คุณสุปันว่าไงครับ
เติมนะประเด็นที่พี่ทวีพูดไว้น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าในรายละเอียดที่ประกาศออกมาเนี่ย มันยังไม่มีว่ากกต.มีอำนาจเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการยุบหรือว่ากกต.เรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แต่ตั้งต้นของการที่จะนำไปสู่การยุบเนี่ย พี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมไล่ตามนะ กกต.อาศัยอำนาจ ของพรบพรรคการเมือง ถ้าพรรคการเมืองต่อไปนี้ทำผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง ของพรบพรรคการเมืองนะหนึ่ง
อืม
มีแนวทางในการล้มล้างการปกครอง
ครับ
นะเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย
อืม
นะ แล้วก็ ให้คนอื่นเนี่ย ให้คนนอกสาสามารถครอบงำ
ครับ
รับบริจาค รับบริจาคเงิน
อืมจากบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
นะครับ อ่าด้วยแล้วก็รับบริจาค
อ่า
ฝ่ายความมั่นคงด้วยแล้วก็บุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
อืม อืม
รับเงินจากแหล่งเงิน ที่เขาเรียกว่าจากแหล่งเงินที่ได้มาโดยมิชอบ
อ่าที่ผิดกฎหมายพวกบ่อนเถื่อนโต๊ะเถื่อน
รับเงิน
อือฮะ
รับเงิน เพื่อที่จะอ่า เขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรอ่ะ รับเงินจากผู้ที่จะต้องซื้อตำแหน่งอ่ะแต่การเมืองอ่ะเหมือนคุณศักดิ์
ครับ อืม
ตอนนี้ผม คือเรียกรับเงินจากตำแหน่งทางการเมืองอ่ะ
อืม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 บริจาคตรงนี้เท่านี้จะมีเก้าอี้รัฐมนตรีเอ่อเป็นประกันไว้ให้เออ เออ
อันที่ผ่านมาเนี่ยที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ยตามมาตราเก้าสิบสองเนี่ย
ครับ
เราเห็นชื่อพรรคลอยๆมาแล้วสองพรรค
<laughs> เออ
ก็กล่าวหานี่
ครับ
มาเนี่ย
อืม
กกต.เคยทำความกระจ่างให้กับสังคมได้ไหม
ครับ
ซึ่งไอ้ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่ใช่มันไม่เคยมีมาก่อนนะ
อืม
มันมีมาก่อน
อืมอืม
กกต.ก็ไม่เคยแสดงบทบาทในการที่จะทำให้มันชัดเจนได้
ครับ
แล้วคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมอ่ะถ้ามันนำไปสู่เรื่องของการยุบกันตรงนี้อีกแบบง่ายๆแบบนี้ด้วยเหตุผลแบบนี้นะ
อืม ครับ
บนท้องถนนอีก
อ่าแล้วครั้งนี้น่าจะแรงด้วยซ้ำไปนะ อืม
ผมเสริมนิดนึง
ครับ
แต่กกตแล้วไอ้นอกจากการยุบพรรคแล้ว เหลืองใบแดงจะต้องมานั่งสรุปกันใหม่ว่าที่ผ่านมามาตรฐานเป็นยังไง
อ่า
เออฮะ
ใช่ไหมครับเคส
เออ
ในที่สุดศาลก็บอกว่า คุณสุรพลไม่ผิด
อ่าจ่ายตังค์เขาไปยังอ่ะ
เออแล้วกกตต้องจ่ายตังค์ยังไม่จ่าย
อ่า
ผมว่าเรื่องเงินเนี่ยเรื่องหนึ่งนะเรื่องเงินเรื่องหนึ่งแต่เรื่องโอกาสของเขาที่สูญเสียไปจากการวินิจฉัยผิดพลาดเนี่ย
ที่ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ ครับใช่
นะ คือคือ
เออ
มันตอนที่เขาถูกกล่าวหานี่ก็ ชื่อเสียงเขาเสียหายมากนะ
โอ้ ป่นปี้ไปแล้วใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า เอ่อซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ไม่แฟร์เนี่ยผมว่าเรื่องใบเหลืองใบแดงนี่ก็อาจจะเป็นอาวุธอันหนึ่งในการทำร้ายคู่แข่ง
อืม อืม
อ่ะคือคือถ้ายุบพรรคเนี่ยทำร้ายเป็นพวงอะนะ
อืม
แต่เป็นใบแดงเนี่ยทำร้ายแบบเป็นแบบ
เป็น
เป็นรูป
บุคคล
บุคคล
เป็นคนหนึ่งเป็นคนอ่ะอย่างเงี้ยนะฮะเป็นคนเป็นเฉพาะอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าต้องมาทบทวน
เออเป็นบุคคล อ่าฮะ ครับ เออ
นะเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าอย่างนี้ผมคิดว่า
อืม
ยิ่งบอกว่าเลือกตั้งรู้ผลในห้าวันต้องกกตห้ามไปรู้นับนับหน่วยที่ติดตามข่าวมาเนี่ย
เออ
โอกาสนะยิ่งเป็นโอกาสในการที่ให้ใบเหลืองใบแดงที่ไม่เป็นธรรมกับคู่แข่งได้
อืมครับ
คือ ทำไมมันวนกลับไป ไปเหมือนเดิมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราปฏิเสธระบบนี้ไง จนมารู้สึกให้ประกาศผลเลย
ครับ อืม
แล้วก็มาถอดถอนกันทีหลังใช่ไหมถ้าสู้ว่า
ใช่
ตรวจสอบ
ใช่
คุณจะมารอเคลียร์เสร็จเคลียร์ไม่ได้ก็แต่ก่อนเราจะมานำไปสู่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
อือฮะ อืมอืม
ในการ แล้วทำไมวนกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
คือผมคิด มันอาจจะมันอาจจะ อ่าอะไรอ่ะเรียกว่ามันอาจจะมีการโกงการทุจริตอะไรกันจริงน่ะในในการเลือก
อืม
แล้วยิ่งกกตบอกว่า ไม่ประกาศเลยอ่ะอีกห้าวันประกาศ
อืม
ประกาศคะแนนที่ว่านั่นแหละคือกกตจะเป็นตำบลกระสุนตกอ่ะ
อืม ครับ
คือใครจะเชื่อล่ะก็คุณเก็บคะแนนไว้กับของคุณน่ะ
อืม อืมใช่ใช่
ก็ทำไมไม่
อ่าฮะ
พอมันเลือกตั้งเสร็จก็ขึ้นขึ้นขึ้นก็ให้เรารู้ไปเลยดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ ครับ
ด้วยตัว
อืม
ไม่ผมก็ไม่
นี่แหละ
มันวนกลับไปอีก
<laughs> นี่แหละที่ที่ยังงงๆอยู่แล้วก็คงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกกตต่อไปอย่างใกล้ชิดอ่ะผมว่าอันเนี้ยเอ่อต้องต้องช่วยกันสอดส่องดูแลการทำงานของกกต เอ่ออย่างอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ต้องฝากแบบนี้ต้องฝาก แฟนๆรายการเราแบบนี้คุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม คือตอนนี้อย่าใจเรื่องเรื่องของใครจะอยู่พรรคไหน
อืม
ใครจะเข้าย้ายออกนโยบายคืออะไรตอนนี้เราต้องไปสนใจกกตก่อนหนึ่ง
อืม ครับ
เรื่องของบทบาทหน้าที่คุณคุณเข้าใจกันหรือยังกกตเรื่องการแบ่งเขต
อืม
การทำหน้าที่กกตในการตรวจสอบในส่วนของนโยบายพรรค
อืม
ตรวจสอบในเรื่องของการย้ายพรรค
อืม
บางกลุ่มเนี่ย มันเข้าข่ายนิติกรรมอำพรางนะ
อืม
อ่าผมพูดเลย
อ่าฮะอ่าฮะครับ
อย่างคุณ
เออ
เข้าข่ายนิติกรรมหรือเปล่า
ครับ เออ
อยู่ดีๆก็ร้องขอต่อพรรคให้ มีมติขับตัวเองออกจากพรรค
ครับ อืม
ไปอยู่พรรคใหม่
ครับ
พออยากจะขับก็ให้ทั้งพรรคนู้นมีมติขับออกจากพรรคอีก
อ่า เออฮะ
ก็ก็ถ้าเผื่อว่าคุณอยู่พรรคไหนก็ขับออกขับออกแบบนี้มันสมควรจะอยู่ในสนามการเมืองไหม
อ่าใช่
มันต้องกกตต้องตรวจสอบและเป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่า
อืมอืม
นี่อย่าง พรรคของลุงตู่ไม่ใช่พรรคของลุงตู่ดิพรรคที่จะส่งลุงตู่ลงนายกอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ส่งยังไม่เคยส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเลยตั้งใหม่แต่มีสสทั้งนั้นน่ะ
อ่าฮะ เออ
นิติกรรมไอ้เขาเรียกนิติกรรมอำพรางหรือเปล่า
อืมอืม
เนี่ยณวันนี้เราต้องไปตรวจสอบกกตก่อนต้องไปกวดขันกกตก่อนต้องไปเอาสปอตไลท์ไปส่องกกต
อืม ใช่ใช่ใช่
ประเด็นหนึ่งที่ที่มันน่าน่า มันจะบอกว่าน่าเศร้าก็น่าเศร้าน่าหงุดหงิดก็น่าหงุดหงิดอ่ะ
อืม
สื่อที่ที่ไปทำข่าวกกตด้วยแทบจะไม่รู้โครงสร้างกกตหรืออำนาจบทบาทหน้าที่กกตเลย
อืม
คือฟังเขาแถลง
อืม เออโอ้อย่างวันนี้คุณสุปันเปิดช่องเนี่ยวันนี้กกตแถลงข่าวนะ
นี่คือ
นักข่าว ฟังไปก็มึนไปนะบอกเฮ้ย นี่กำลังกำลังบอกอะไรเนี่ย จับประเด็นไม่ได้เลยแล้วก็อ้อมอ้อมแอมแอมไม่หาประเด็นที่ชัดเจนไม่ได้ เออเขานักข่าวก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักบอกเฮ้ย อะไรของมันวะ
คือคุณไม่มีพื้นฐานความรู้ไอ้กองบก พอจะมี
<laughs>
อยู่บ้านก็ไม่บีบเด็กไปไง พอไป
เออ
เด็กก็ไม่กล้าถามกลัวถามผิดแล้วเดี๋ยวโดนไงโดนสวนไง
อืมครับ
สมัย
เออ
แต่ก่อนจะไป ไปทำข่าวเอาจะพูดง่ายคดีคดีอาญาจะไปโรงพักเราต้องรู้เลยว่ามันตั้งข้อกล่าวหาอะไรวะ
อืมอืมอืม
แล้วสิทธิผู้ต้องหาคืออะไรวะเราต้องศึกษาไปแล้วนะ
อ่าอ่าฮะ
กระบวนการสอบสวนจะเอายังไงมีพยานกี่ปากแล้วอะไรเงี้ยเราไล่กันหมด
อืมอืมครับ
แล้วเราก็ไปตั้งคำถามตามโครงสร้างจะ เนี่ย
อืมอืม
มีอำนาจก็กี่วันกี่วันพวกเราจะรู้ไง
ครับ
อย่างเนี้ยผมเห็นกกตแถลงก็เป็นผมบอกให้อย่างนี้ก็แต่ช่างกล้องไปก็ได้ ช่าง
<laughs>
แล้วบันทึกกองบก
อ่าฮะ เอออ่าฮะ
ใช่ไหมนี่คือ ประเด็นหนึ่งอันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนะพี่ทวีและท่านผู้ชมแล้วคลาสสิกมาก
อืมอืม
กรณีน้องไอ้ น้อง น้อง
น้องต่อเหรอ ครับ
ใช่ไหม
อืม
กี่คดีอ่ะ
อืม
เอาผมเริ่มแรกเลยนะมันมีปัญหาตั้งแต่ตำรวจเปิดเผยข้อมูลเด็กและเรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ย ละเมิดสิทธิเด็ก
อืมอันนี้มาจากตำตำรวจทั้งนั้นนะไม่ใช่นักข่าวนะ
นักข่าว
เออ
ไปคุณศักดิ์ชัย
นักข่าวก็เอาหยิบหยิบที่ตำรวจเปิดเผยมาเผยแพร่
เออซึ่ง คุณบอกว่าตำรวจแถลงก็ถ้าคุณรู้มันผิดคุณก็ไม่ต้องเอามาก็ได้
<laughs> เออเออฮะ
ใช่ไหมนี่นี่คือคือประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ
มันอยู่ที่ว่าผู้เสียหายจะฟ้องใครถ้าไม่อยากฟ้องตำรวจก็ฟ้องสื่อก็ได้เพราะทำให้เขาเสียหาย
ครับ
นี่นี่หนึ่งนะนี่คดีหนึ่งนะ
อืม ครับ อืม
แม่แม่น้องต่อ
อืม
ทุกคนรู้ว่าอายุสิบเจ็ด ยังเป็นผู้เยาว์
อืม ครับ
สื่อเสนอ ข่าวไม่เบอร์หน้าเขาเลย
อืม อืม
และตอนนี้เจอก็หาเจอก็หาเข้าไปอีกให้การเท็จเดี๋ยวจะโดนค้าเวณีอีก
อืม อ่าอ่าฮะ
พุทธสามีเขาโดนไปแล้วไงจัดหา
อืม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 
ลุงแจ้โดนไปแล้วแต่ประเด็นว่า
ครับ
ไอ้เรื่องที่ว่าเขาไปแจ้งลูกเขาหายเนี่ย ตามไปถึงไหนอะกลับกลายว่าไอ้คนที่ไปแจ้งความโดน
อืม
โดนที่หมดเลยอะ
อืมอืมอืม
แล้วผมถามว่าตอนสอบไอ้น้องนิ่มอะ
อืม
สอบคุณนิ่มเนี่ย
อืม
มี ระบบเขาเรียกอะไรสหการหรือว่ามี
เออเออซะ
อัยการ บอกเขาก็เป็นผู้
ครับ ใช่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 
แต่ผมว่ามันอลเวงหมดทั้งตำรวจทั้งสื่อตอนนี้
ครับเออ ใช่
คดีคัดคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมลองแกะดูดีๆดิงงอะต่อต่อไปอะ
เออฮะ
มันจะงงแล้วตอนนี้ผมก็เข้าใจว่าตำรวจเนี่ย เอาข้อหามาให้ผู้ที่ไปแจ้งเพื่อจะเค้นหาความจริงเนี่ย
อืม อืมอืม
จะถามว่าเฮ้ยตอนนี้เด็กอยู่ไหน
ครับ
กลับกลายไปให้คนที่ไปแจ้งความเนี่ยโดนคดีหมดอ่ะ
อืม
แล้วแล้วผมรู้สึกแบบมันเศร้าใจนะเรื่องเนี้ย สื่อไปพูดถึงเรื่อง ดี เอ็น เอ เด็กแล้วอ่ะพอตำรวจ
อืม
ก็มาขยายความ
ครับ
วันรุ่งขึ้นยังมีหน้าอีก
อืม
ไปถามนายพุทธเนี่ยรู้สึกยังไงที่
ฮะ
ตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้วเป็น ดี เอ็น เอ ของลุงแจ้ไม่ใช่ ดี เอ็นเอของ
อืม อืม อ่าฮะเพราะคุณไม่ใช่พ่อเด็กเออ
ยังยังไม่สำนึกอีกว่าทำอะไรไปยังไปไล่บี้ถามเขาอีกไปดักรอหน้าบ้านถามเขา
อ่าฮะอืม
คุณพุทธตอบหน้าหงายเลย
อ่าฮะ
ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นตอนนี้ขอตามน้องให้
อืม อืม อืม
ลึกๆคุณศักดิ์ชัยวุฒิภาวะก็ดีกว่า
อืม
เพื่อนร่วมวิชาชีพผมอีก
อ่าฮะ
เขาบอกผมยังไม่ให้
ครับ
ไม่ขอให้สัมภาษณ์
อืม
ผมไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ แล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นผมคิดเรื่องตามเด็กให้เจอก่อนตามลูกให้เจอ
อ่า อืม ครับ
เนี่ย
อืม
เหมือนกันเนี่ย
อืม
เนี่ยเสือกไปเขาก็ตอบผมบอกต่อไปนี้ไม่ต้อง
<laughs>
ไป
ครับอ้าวอย่างนั้นเราเรา
เอา เอาแล้วบกก็
อ่า
ใช่ไหมบอก
อ่าครับ
ถามอะไรก็โทรศัพท์ไปหาช่างภาพอ่ะ
อืม
มึงถามเรื่องนี้กูหน่อยดิ
อืม <laughs> อ่ะเราปิดท้ายด้วยเสาเสวนาวันพรุ่งนี้ฮะคุณสุปันยังยังจัดสดอยู่ที่อุทัยธานีไปที่อสมทครับผม
ครับจากส่วน ธานี ครับ จากส่วนที่อุทัยธานีก็คงจะ ไป อ่ายังจะอยู่กับเรื่องการเมืองนี่แหละ นะครับ
อืม
นะครับแล้วก็ การเมืองก็คงจะเรื่องที่จะต้องหนักก็คือเรื่องบทบาทกกตนี่แหละ
อืมฮึ
นะแล้วก็คดี น้องต่อหายตัวเนี่ย
อืม
ก็ต้องหยิบมาตั้งคำถามกันหน่อยกับสังคมอ่ะ
อืมฮึ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชมพู่สองไง
ครับอืม
แต่ชมพู่สองเนี่ยคือก็คือผู้ที่อยู่ในนั้นเขาเลยอายุเลยผู้เยาว์หมดแล้วไงเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
อืม อ่า
เนี่ยผมจะไม่เห็นนักสิทธิมนุษยชนออกมาเคลื่อนไหวอะไรเลยเรื่องเนี้ย
เออ แล้วกรมกรมเอ่อสวัสดิภาพเด็กและครอบครัวกระทรวงพมก็เงียบนะ ก็เงียบนะเออเออ เออ
มีเอามีกกตออกมาออกมาทำหนัง
ครับ
มา
อืม
ส่งถึงสมาคมนักข่าวแล้วก็สภาวิชาชีพข่าวทั้งหลาย
ฮะ
ว่าให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เหมือนกับว่าให้ให้ไป เตือน
กวดขันเออครับ อืม
ผมก็เอ๊ะกกตก็มีอำนาจอยู่ในมือบาง
อืม กสทชกสทชเนี่ยนะ
คือ
เออ
เออ
เออก็ก็รู้สึกเขาเขาก็เออเหมือนกับออกใบเตือนมาว่า ถ้าถ้าสื่อยังยังประพฤติผิดอยู่ก็จะบังคับใช้กฎหมายของกสทชที่มีอยู่ ในการเล่นงานเล่นงานสื่อแต่นี่มันก็ได้เฉพาะสื่อวิทยุกับทีวีนะ
อ่า อ่า
สื่อที่พ้นจากนี้ไปก็อยู่นอกเหนือขอบเขตอำนาจของกสทช
ใครต้องดู
อ่าฮะ
วันนั้นผมก็พูดขออนุญาตพี่ทวีและท่านผู้ชมนะครับผมก็พูดกับกสทชว่า ถ้าเป็นสื่อออนไลน์ของ ของสำนักข่าวที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการทีวีจากกสทชอ่ะกสทช
อืม
ดำเนินการได้เพราะมันมาจากที่เดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
มันไม่มัน
มันเป็นองค์กรแม่มันเป็นองค์กรแม่ของออนไลน์นะฮะ
อ่า
ครับ
ก็สั่งการได้เลยแต่ถ้ามันเป็นเว็บไซต์ข่าวอะไรที่มันไม่อยู่ในสารระบบขององค์กรที่รับใบอนุญาตประกอบการจากกสทชเนี่ยต้องให้กระทรวง ดี อี เขาดำเนินการ
อืม
ทุกวันนี้ดี
ครับ
อี เราต้องไปนั่งคุยกันแต่เขาไม่ค่อยได้คุยกัน
อ่าฮะเออ
ผมว่าเดี๋ยวนะกสทชไปอยู่ไปสังกัดกระทรวงดี อี อ่ะ
อ่าฮะ ก็มันก็ไกลๆนะผมว่าก็ครึ่ง ครึ่งท่อนน่ะอยู่กับกระทรวงดีอีก็กำกับกสทชอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
อ่า
นะ ครับ
ก็นั่นแหละผม
อ่ะ
งงว่า มันจะไปกันยังไง
<laughs>